ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลก ประชาชนและนักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อผ้าโทนสีดำครับเพื่อถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพมหานครบอกว่าเมื่อเช้าทราบข่าวตั้งแต่ก่อนจะออกเดินทางครับจึงพากันสวมใส่เสื้อดำ พระราชินีในหลวงรเก้าเปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดินรู้สึกเสียใจเพราะพระองค์ทรงนำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติมากมายนานับประการ
ท่านท่านก็เหมือนเป็น แม่ของเรา เอ่อของทั้งแผ่นดินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ เคารพแล้วก็ระลึกถึงพระคุณของท่านด้วยความที่ท่านทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ย มาเยอะมากใช่ไหมฉะนั้น เมื่อท่านจากไปเราก็ร่วมแสดงความเสียใจครับ
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรที่เทศบาลเมืองพิจิตรได้ทำการลดธงลงครึ่งเสาพร้อมสั่งเจ้าหน้าที่เทศบาลเร่งทำความสะอาดและจัดเตรียมสถานที่เพื่อทำพิธีถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งที่บริเวณภายในสำนักงานเทศบาลเมืองพิจิตรรวมถึงกำแพงแห่งความจงรักภักดีด้านหน้าเทศบาลเมืองพิจิตรซึ่งเหล่าจิตรกรที่มีชื่อเสียงจากทั่วจังหวัดพิจิตรร่วมกันวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ส่วนที่จังหวัดชัยนาทแม่ค้าในตลาดภาษีซุงถึงกับหลั่งน้ำตาครับหลังจากทราบข่าวรู้สึกสูญเสียพระราชินีของในหลวงรัชกาลที่เก้าบุคคลอันเป็นที่รักของประเทศจากกระทันหันและเตรียมร่วมกับชุมชนจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดไม่ทันเนาะเพราะว่าเพิ่งจะรู้ความจริงคิดว่าไม่จริง ก็โตมาก็เป็นก็เจอท่านแล้วเป็นองค์แรกที่เรารู้จักกันเนาะ องค์อื่นๆก็ไม่รู้จักเพราะเพราะเหมียวยังอายุน้อยอยู่ ยังโตไม่พอที่ว่าจะรู้จักองค์อื่น ก็รู้จักองค์แรกในชีวิต เสียใจมากๆนะคะ เสียใจที่สุดชาวชัยนาทก็เสียใจนะคะ ผู้ชัยนาทบอกเสียใจเยอะแยะ
ส่วนที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองมีการจัดตั้งสถานที่เพื่อแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศูนย์แห่งนี้พระองค์มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้มีอาชีพมีรายได้จุนเจือครอบครัว ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มเป็นรูปแบบของสหกรณ์และผลิตชิ้นงานส่งออกขายไปยังต่างประเทศ สมาชิกศูนย์ชาวบ้านบางเสด็จและเคยร่วมรับเสด็จและถวายงานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์รู้สึกเสียใจแต่จะสืบสานงานศิลปะรวมถึงงานหัตถกรรมของพระองค์ท่านจนลมหายใจสุดท้าย
รับเสด็จทุกครั้งพระองค์ท่านก็ตัด ตัดอะไรก็จำไว้ทุกครั้ง ที่มาอยู่ที่ศูนย์นี่ก็เพราะว่านึกถึงพระองค์ท่านที่ได้ฝากฝังเอาไว้ว่า ให้ให้ดูตุ๊กตาชาววังทำให้สวย ให้เขาถามหาดีฝ่าทำมากล้นตลาดแล้วขายไม่ออกพระองค์ท่านสั่งไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
และให้ปั้นเป็นชุด วัฒนธรรมประเพณีของไทยๆเราเนี่ยให้เด็กรุ่นหลังได้ได้สืบทอดนะคะ
ขณะที่ชาวมอญบ้านวังกะตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนมากร่วมกันทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทันทีหลังจากทราบข่าวจากประกาศสำนักพระราชวังต่างรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียพระองค์ท่าน ส่วนภาคใต้ชาวจังหวัดสตูลที่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกใจหายและพูดไม่ออกเพราะพระองค์ทรงเป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติและตลอดชีวิตไม่เคยลืมพระมหากรุณาธิคุณพระพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะชาวชนบทซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ธุรกันดารทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมอาชีพและคุณภาพชีวิตของประชาชน
ความในใจของเราเราเรารักพระองค์มาตลอดชีวิตเราเราเป็นห่วงท่านตั้งแต่เริ่มต้นเลย เราก็สงสารแกตั้งแต่เริ่มต้นว่าตอนนี้แกก็ไปอยู่บนวิมานสวรรค์แล้ว
ส่วนที่ภาคอีสานบรรยากาศภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นไปด้วยความโศกเศร้าประชาชนต่างออกมาซื้อเสื้อผ้าสีดำเพื่อสวมใส่แสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายพีระงามมุกเจ้าของร้านเสื้อผ้าเปิดเผยว่ามีลูกค้าแวะมาซื้อเสื้อผ้าสีดำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องบางคนถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความอาลัย เจ้าของร้านยังเล่าถึงเหตุการณ์ที่เคยมีโอกาสเฝ้ารับเสด็จและในครั้งนั้นได้เห็นเหตุการณ์ที่ประชาชนคนหนึ่งเป็นลมพระองค์ทรงมีพระเมตตาประคองศีรษะด้วยพระหัตถ์และรับสั่งให้มหาดเล็กเข้ามาช่วยดูแลด้วยพระองค์เองภาพเหตุการณ์วันนั้นยังคงตราตรึงอยู่ในใจและทำให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างลึกซึ้งจนมิอาจลืมเลือน